เรืองเดช นางสาวธัญพรสุริยะสิริบุตร หลักสูตรสังคมสงเคราะห์ศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวอรวรรณกองขุนราม นางสาวพาขวัญศรีสาธร นางสาวพนิดาชาญณรงค์ หลักสูตรสังคมสงเคราะห์ศาสตร์บัณฑิต นางสาวกิจพัฒน์สาลาสุตา นางสาวกัญญาภัคเพชรหงส์ นางสาวกาญจนาจำนงบุตร นางสาวเกตกนกภาสารี นายเกียรติศักดิ์กสิดิต นางสาวคณิษฐาเอกใน นางสาวจารีวัฒน์มีขำ นางสาวจุฑารัตน์เอี่ยมเวียง นายชนะเชษฐ์หนูอักษร นางสาวสมิสราเง็กสูงเนิน นางสาวชาริน่าปะดุกา นางสาวชลดาขันดี นางสาวช่อฟ้าครุฑจู นายณัฐจรโหระสุวรรณ นายณัฐพลคงแก้ว นางสาวทวินันท์ดวงจันทร์ นางสาวทาชาสินีกังสดาน นางสาวธันรดาจันเพ็งเพ็ญ นางสาวธันวาวดีน้อยมาลา นางสาวธิดารัตน์ปัญญาดี นางสาวทิติยาจันลือชัย นางสาวนรินทาทอง นางสาวนิยมรัตน์ ประนามเส นางสาวบุษบงจันทสิงห์ นางสาวปณิพรเมืองมุสิก นางสาวปริญญาพรบุญเลิศ นางสาวปณิสราบุญเลิศ นางสาวปิยวรรณภูหนองโอ นางสาวปิยพรด้วงคำ นายพงพลนวพงศกร นางสาวพจนีบุญช่วย นายพรพัฒน์มั่งชู นางสาวพาขวัญไตรรักษ์ นางสาวพิมประพัฒน์ต่องเต่า นางสาวพิมรัตน์จินดาเพชร นายภูมิพงษ์หมอทิพย์ นางสาวมนัสนิตสืบปะละปาละ นางสาวมานิตาอัมภัย นางสาววนิดาภูพันหงส์ นางสาววันดีศรีสุข นางสาววันวิมลบุญฤทธิ์ นายวรวุฒิฤทธี นายวัชรพงษ์เจริญสุข นางสาววิชุดาขำแป้น นางสาววาสุนีอัศววิภาส นางสาวสัสิธรกวดนอก นางสาวสัสิธรริมสันติธรรม นางสาวสัสิธรแสงเพลิง นางสาวสัสิพัฒน์เกี้ยววัฒนา นางสาวสิริพรพุ่มกระจ่าง นางสาวสิริลักษณ์โพยสลาย นายสุภวัฒน์พงกุลภูลอาจ นางสาวสุริพรเผ่าสำราญ นางสาวสุกัญญาจำนงบุญ นางสาวสุจิตราทิ้งโคตร นางสาวสุดารัตน์แสงเดช นางสาวสุภาพรยอดเพชร นางสาวสุวิมลกลุ่มพึ่ง นายสุรชัดอโนไทย นายโสพลสานุวงศ์ นายอภินันท์เหล่าหสิรินรงค์ นางสาวอรนิตพวงมาลี นางสาวอรพันธ์จรูญศักดิ์ นางสาวอาภาเมืองกลาง และนางสาวอุชุกรแจ่มจำรัส ขอประทานกราบเรียน